สวัสดีครับ วันนี้วสันต์ก็ ตื่นเช้าๆนะครับผมช่วงนี้นี่ก็คืออยากออกมาเดินเล่นแล้วก็ชมบรรยากาศนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงที่มาพักร้อนในแคว้นทอสคานานะฮะวันนี้เนี่ยก็พามาที่ Montemassi นะครับผมก็คือเดินขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมาเจอน้องเหมียวอยู่ข้างต้นเคเปอร์เลยนะฮะน่ารักเชียว รอต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยความน่ารักสดใสของน้องเหมียว แล้วก็บรรยากาศวิวพาโนรามาสวยๆในช่วงฤดูร้อนนะครับ และสำหรับ Montemassi นะฮะถือว่าเป็นหมู่บ้าน เล็กๆนะครับผมที่มีปราสาทเก่าเนี่ยอยู่บนยอดเขาเลยนะฮะซึ่งรายล้อมไปด้วยบรรยากาศของการทำเกษตรกรรมของแคว้นทอสคานานะครับผม ซึ่งจะมองเห็นได้จากตรงนี้ลงไปเลยนะฮะว่ามีไร่มะกอกแล้วก็มีสวนผลไม้นะครับ สำหรับปราสาทของ Montemassi เนี่ยก็คือเป็นปราสาทเก่าที่มีอายุหลายร้อยปีแล้วนะฮะถึงตอนนี้เนี่ยจะเหลือแค่ซากปรักหักพังแต่ก็ บ่งให้เห็นได้เลยนะฮะว่า สมัยก่อนเนี่ยเจ้าของปราสาทเนี่ยคงจะมีฐานะมั่งคั่งและมีอำนาจมากเลยพอสมควร เพราะสำหรับการสร้างสถานที่ที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยต้องใช้แรงงานและกำลังทรัพย์เป็นจำนวนมากเลยละฮะ และนี่ก็เป็นวิวพาโนรามาอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะเห็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างแล้วก็บรรยากาศโดยรวมของสวน มะกอกนะฮะและนี่ก็เข้ามาอยู่ข้างในละก็คือ มาดูบรรยากาศจากตรงนี้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่ามีความรู้สึกยังไง และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมสำหรับเช้าสดใสในวันนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ